สวัสดีค่ะวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 9 เดือนสิงหาคม ปี 2568 สีเสื้อที่ใส่แล้วรวยคือสีฟ้ากับสีน้ำเงิน ใส่แล้วสำเร็จ สีชมพูและสีเทาใส่แล้วคนรักคนเมตตาสีดำกับสีม่วง ใส่แล้วฉุดดวงเป็นกาลกินีคือสีเขียวและสีส้ม วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงให้กับคนที่เกิดทั้ง 7 วัน เริ่มต้นที่วันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ดวงการงานไพ่แนะนำอะไร ในเรื่องของการงานนะ คนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ The Lover The Lover เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนรักคนเมตตาอุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจการงานอะไร คุณจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนโสดนะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะต่อเพศตรงข้ามหรือว่ามีผู้คนเข้ามารักเข้ามาสนใจสำหรับคนมีคู่นะคะความรักสดชื่นรื่นรมดีนะคะแต่ก็ให้ระมัดระวังเสน่ห์ของคุณจะไปถูกตาถูกใจสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายคนอื่นๆนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะคะไพ่แนะนำ The Hermit การเงินหากมีการรอคอยในการสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่าการรอคอยอนุมัติสินเชื่อต่างๆนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจะตรวจสอบนะคะ แล้วก็จะเซ็นอนุมัติให้กับคุณนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควร ส่วนในเรื่องของการเงินที่รอคอยจากการลงทุนนะคะ หรือว่าการลงแรงนะคะ รายได้ต่างๆที่เกี่ยวกับการลงทุนนะก็ต้องรอไปก่อนนะคะ รอโอกาสที่มันจะได้มากกว่านี้นะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ไพ่ The Devil สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะระวังในเรื่องของการมัวเมารุ่มหลงอบายมุขสิ่งต่างๆที่จะนำมาซึ่งความสูญเสียในเรื่องของเงินทองนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวของคุณเองหมกมุ่นนะคะ มีความทุกข์แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะสำหรับในเรื่องของความรักได้ไพ่ The Devil เนี่ยก็ระวังนะคะ คนที่มีคู่หรือว่าตัวเองที่มีคู่จะมีสาวโสดหนุ่มโสดมารักมาชอบมาสนใจให้ระมัดระวังเสน่ห์ไว้ให้ดีๆนะคะ ระวังเจอความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนด้วยนะคะสำหรับคนโสด ต่อมา คนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารดวงการงานไพ่แนะนำเรื่องอะไรวันอังคาร The Devil การงานระวังนะคะ ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะกับบุคคลหรือว่างานที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจไม่สุจริตหรือว่าในสายงานสายอาชีพที่ทำจะ มีผู้คนที่เขาไม่หวังดี หรือว่านินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะทำให้ผลงานเสียหายได้ให้ระมัดระวังตัวให้ดี อย่าเชื่อใจใคร อย่าไว้ใจใครในเรื่องของการทำหน้าที่การงาน หรือว่าอาจจะมีคนอิจฉาคุณอยู่ในสถานที่ทำงานด้วยก็ได้ ในเรื่องของความรักคนที่เกิดวันอังคาร ความรักได้ไพ่เดอะสตาร์สำหรับคนโสด คนที่เกิดวันอังคารนะจะเป็นคนที่สวยหล่อนะคะ perfect ถูกตาถูกใจมีผู้คนมารักมาชื่นชอบมาสนใจนะคะ มีตัวเลือกเยอะหรือว่าเป็นคนที่โดดเด่นในสถานที่นั้นๆ หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ต่อเพศตรงข้ามสำหรับคนมีคู่ระวังเสน่ห์ความสวยความหล่อไปถูกตาถูกใจเพศตรงข้าม แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้มีปัญหากับความสัมพันธ์คู่รักคนรักของตัวเองได้ ในเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันอังคาร การเงินประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานนะคะได้รับการชื่นชม ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าการทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จนำมาซึ่งรายได้นำมาซึ่งความร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะเป็นที่ยอมรับ หรือว่าทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ไพ่แนะนำ The Lover คนที่เกิดวันอังคารนะคะจะมีสำหรับคนโสดนะคะจะมีคู่รักคนรักเข้ามาตกหลุมรัก หรือว่าได้เจอคู่รักคนรักของตัวเองนะที่จะสามารถที่จะนำพาไปสู่การใช้ชีวิตนะคะหรือว่าการสร้างครอบครัวด้วยกันได้ และสำหรับคนมีคู่ระมัดระวังนะคะ บุคคลอื่นๆจะมาสนใจมารักมาชอบนะแล้วก็เกิดปัญหาความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้น คนที่เกิดวันพุธนะคะ วันพุธ ดวงการงานจะเป็นอย่างไรไพ่แนะนำอะไร คนที่เกิดวันพุธดวงการงานนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานมีรายได้ประจำนะคะ เป็นที่ ยอมรับแล้วก็เป็นที่เคารพนับถือต่อเพื่อนแล้วก็สังคมที่ทำงานนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงนำมาซึ่งรายได้มั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีสายเปย์ทำบุญบุญหนุนนำดวงชะตาให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน การเงินนะคะการเงินของคนที่เกิดวันพุธเป็นอย่างไรการเงินได้ไพ่ The Judgment นะคะ เป็นในเรื่องของการสิ้นสุดวิบากกรรมสิ้นสุดในเรื่องของอาจจะเป็นการสิ้นสุดหนี้สินภาระต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะถึงเวลาแล้วที่จะเหมือนกับ หยุด นะคะในเรื่องของการที่ สร้างหนี้สร้างสินหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมนะคะที่มันเหมือนกับว่าคาราคาซังต่อจากนี้เป็นไปนะคะมันเป็นโอกาสดีๆสำหรับการที่แบบเหมือนเริ่มต้นวางแผนการเงินใหม่นะคะเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะอย่าพยายามที่จะสร้างภาระนะคะให้ตัวเองเพราะอาจจะเดือดร้อนในเรื่องของการเงินในอนาคตได้นะควรที่จะยุติหรือว่าจบนะคะสภาวะหนี้สินเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคารวันพุธเป็นอย่างไร ดวงความรักของคนที่เกิดวันพุธสำหรับคนโสดนะคะอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีคนคบคนคุยหลายคนมีรักซ้อนรักสามเศร้านะคะแย่งชิงรักหักสวาทการหึงหวงนะคะแล้วก็เป็นผลทำให้เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาชีวิตตามมานะคะก็หากอยากจะมีครอบครัวคนรักนะเลือกคบเลือกคุยเลือกสานสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งนะไปทีละคนนะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงและก็ยืนยงนะคะ หรือว่าคนโสดก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆมีตัวเลือกเยอะมากมายนะคะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสำหรับคนมีคู่ระมัดระวังปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าการมีเสน่ห์ ต่อสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายมาพัวพันทำให้คู่รักคนรักนะหึงหวงได้ ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ไพ่แนะนำในเรื่องของสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวปัญหาชีวิตปัญหาการงานปัญหาการเงินความเจ็บปวดความเสียใจนะที่เกิดความวิตกกังวลใจไม่สามารถที่จะคลี่คลายหรือว่าแก้ไขได้นะคะก็ต้องรอไปก่อนนะคะอยู่ในช่วงของระยะเวลาที่ พักฟื้นสภาพร่างกายและก็จิตใจเพื่อที่จะไปต่อในอนาคตนะคะ ก็ถือว่าแม้จะตกอยู่ในสภาวะที่ย่ำแย่นะสุขภาพจิตใจหม่นหมอง แต่นะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไร ดวงการงานได้ไพ่ The Lover คนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะเป็นที่รักจะเป็นที่ถูกใจ จะมีผู้คนสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีนะมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา หัวหน้ารักใคร่เพื่อนฝูงใส่ใจสนับสนุนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีเสน่ห์มากๆนะคะ ดวง การเงินของคนที่เกิดวันพฤหัส การเงินเป็นอย่างไร10ดาบ มีปัญหาสภาวะหนี้สินค่าใช้จ่ายเกินตัวนะคะ ต้องรู้จักวางแผนในเรื่องของการเงิน การจับจ่ายใช้สอยนะคะ ยังไม่ถึงกลางเดือนเลย มีปัญหาแล้ว ฉะนั้นถ้าหากรายได้มันน้อยนะคะ ก็ต้องมองหารายได้เพิ่มเติมเสริมรายได้นะคะ จะได้มีนะคะรายได้เข้ามามากขึ้น และก็งดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ดวงความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ดวงความรักนะคะสำหรับคนโสด จะมีคนรัก หรือว่าจะมีคนเข้ามารักมาชอบมาสนใจนะคะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเขาคบคุยอยู่กับคนอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้าหากเขาโสดนะคะ ก็เปิดประตูหัวใจได้เลย แต่ถ้าหากเขาเป็นคนที่มีคู่นะคะ คนมีคู่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมาก ฉะนั้นก็ให้ตรวจสอบสถานะความชัดเจนให้ดีๆ ก่อนที่จะคบก่อนที่จะสานสัมพันธ์ ส่วนความรักของคนมีคู่หวานชื่นรื่นรมโรแมนติก ใส่ใจดูแลและห่วงใยกันดี ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ไพ่แนะนำ The Lover นะคะ จะเป็นพลังงานของคนที่มีความได้รับความรักได้รับความเมตตาการสนับสนุนช่วยเหลือจากสังคมเพื่อนที่ดีนะคะ ธุรกิจการงานราบรื่นมั่นคง ปลอดโปร่งโล่งสบายมีแต่คนสนับสนุน มีแต่คนรักใคร่มีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำจุน จะทำธุรกิจการงานอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ The Lover นะคะ ดวงการงานนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เพื่อนสังคมหัวหน้านะคะ บุคคลรอบข้างให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงานรักใคร่จุนเจือนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง และดวงการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไร ได้ไพ่3ถ้วยประสบความสำเร็จนะคะ มีชื่อเสียงหรือว่าธุรกิจการงานที่คุณทำจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนจากสังคมนะคะ หรือว่าได้รับโอกาสดีๆ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าได้เงินตกเบิดได้โบนัส ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือว่าตัวของคุณเองนะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องของสายอาชีพการงานที่ทำ และการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ การเงินนะคะ รับซ้ายจ่ายขวานะคะ รับปุ๊บจ่ายปั๊บ เพราะว่ามีสภาวะค่าใช้จ่ายรออยู่แต่เก่าก่อนนะคะ มันเหมือนกับว่าแม้การเงินนะคะ รายได้จะมากพอ แต่อาจจะมีปัญหาสภาวะหนี้สินเก่าๆนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ ฉะนั้นก็ต้องหารายได้เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อที่จะได้ ไม่เดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของการเงิน หรือว่านะคะ ลดค่าใช้จ่าย ลดการซื้อของที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ก็จะช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นได้ วางแผนการเงินให้ดีๆ และดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ ได้ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ดวงความรักคนโสดมีโอกาสพบเจอคู่รักคนรักนะที่พรหมลิขิตจัดสรรมาให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าคนมีคู่ก็อาจจะ ได้คู่รักคนรักที่เกื้อกูลสนับสนุนนำพาไปสู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่งความร่ำรวยและมีชีวิตรักที่มีความสุขจนผู้คนอิจฉา ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์ไพ่แนะนำ The Devil นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของการที่อาจจะมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานการเงินความรักนะที่มันไม่โปร่งใสไม่สุจริตนะคะนำมาซึ่งผลเสียต่อชีวิต ฉะนั้นนะก่อนที่จะทำอะไรให้คิดให้ละเอียดให้รอบคอบ หรือแม้กระทั่งนะคะ อาจจะมีปัญหาจากบุคคลอื่นนะเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต หรือว่ามีในเรื่องของการถูกซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจสายงานนะที่เป็นสีเทา และส่งผลเสียมากับในเรื่องของชื่อเสียงและความสำเร็จ หรือว่าในเรื่องของความรักก็ให้ระมัดระวังความรักที่ไม่ชัดเจน รักซ้อน รักสามเศร้านะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันเสาร์ดวงการงาน ดวงการงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไรไพ่แนะนำ The Judgment มีการจบหรือว่ามีการยุติบทบาทอะไรบางอย่าง สิ้นสุดวิบากกรรมนะคะ ใครที่ตกงานนะคะก็จะได้งาน ใครที่คิดจะเปลี่ยนงานนะก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานไปทำอาชีพอื่น ที่อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จและก็มีชื่อเสียงนะคะ การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์เป็นอย่างไร การเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่3คทานะคะการเงินต้องมีการวางแผนอนาคตนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่าวางแผนในเรื่องของการเก็บออม เก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างอนาคตด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนที่วางแผนความละเอียดรอบคอบ หรือว่าอีก3ปีข้างหน้า 3 เดือนข้างหน้ามีโอกาสที่คิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจการงานใหม่นะคะจึงมีการ นะวางแผนในเรื่องของการเงินไว้เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ The Devil ความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ คนโสดนะคะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและมีคนมารักมาชอบมาสนใจ มีตัวเลือกเยอะ มีความรักความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์ซ้อนๆกันนะคะ ระวังปัญหานะคะ การทะเลาะเบาะแว้งการแย่งชิงชิงรักหักสวาทหรือว่าคนที่มีคู่รักคนรักอยู่แล้ว อาจจะมีมือที่3หรือว่านะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่ามีปัญหากับคู่รักคนรัก เพราะมือที่3ได้ก็ให้ระมัดระวัง และนะคะ ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ 9 ดาบนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะเป็นคนที่จริงจังเครียดคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนจริงจังกับชีวิตมากๆ ละเอียดถี่ถ้วนนะ วางแผนชีวิตไว้เป็นอย่างดีนะ เมื่อมีปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงิน และความรักรุมเร้าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แต่อย่าเครียดนะ เพราะว่าทุกปัญหามีทางออก พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคไมเกรนหรือว่าโรคเครียดนะคะ แล้วก็เกิดสภาวะซึมเศร้าได้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นอย่างไร คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ The Devil ในเรื่องของการงาน ระวังสังคมที่ทำงานหัวหน้างานเพื่อนนะคะ จะนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือว่ากลั่นแกล้งอิจฉาในสถานที่ทำงาน หรือว่ามีโอกาสไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับธุรกิจการงานที่เป็นของสีเทานะคะ ก็ส่งผลเสียให้ดวงชะตานะคะ แล้วก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน หรือว่าช่วงนี้อาจจะถูกเพ่งเล็งจับผิดบางสิ่งบางอย่าง ให้ทำงานอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ ดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่เดอะสตาร์นะคะ <coughs> ดวงการเงินจะได้รับนะการชื่นชมกับการสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่านะคะเป็นคนที่มีความร่ำรวยความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินมีเงินเก็บเงินออม วางแผนในเรื่องของการเงินนะมีกินมีใช้นะคะละเอียดรอบคอบเป็นอย่างดีจึงไม่ลำบากในเรื่องของการเงินหรือว่ามีผู้ใหญ่ครอบครัวสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นไม่น่าที่จะมีปัญหา เพราะว่าเป็นคนประหยัดแล้วก็วางแผนเป็นอย่างดีในเรื่องของการเงิน ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่เดอะสตาร์นะครับ จะเป็นคนที่โดดเด่นนะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือว่ามีผู้คนรักใคร่สนับสนุนนะคะแล้วก็ มี ในเรื่องของ บุคคลรอบข้างหรือว่าสังคมหรือว่าแม้กระทั่งเพศตรงข้ามให้ความรักให้ความสนใจ คนโสดนะมีตัวเลือกเยอะสำหรับคนมีคู่ให้ระมัดระวังคู่รักคนรักจะมาหึงหวงเรา เพราะว่าเราอาจจะมีคนมารักมาชอบมาติดพันได้นะคะ ไพ่แนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ The Star นะคะไพ่แนะนำว่าเป็นช่วงของขาขึ้นของชีวิตชีวิตกำลังจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำนะคะ ลงมือทำต่อไปแล้วก็อย่าลืมที่จะวางแผนชีวิตให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ ขยันหาแล้วก็รักษาเป็นนะคะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะมีความมั่นคงยั่งยืนในเรื่องของการเงินและชีวิตที่สมบูรณ์แบบนะคะ ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ